สวัสดีค่ะ เพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้โพสต์บทความเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีกำลังหลักผู้เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จ งานอุ่นไอรักคลายความหนาว เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ณ พระลานพระราชวังดุสิต และได้ร่วมกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักในขบวนเอ ซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปั่นจักรยานนำขบวนดังกล่าว เส้นทางจากบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตไปยังสวนสุขภาพลัดโพ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้ที่อยู่ในเบื้องหลังของแนวความคิดในการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวทั้งสองครั้ง เพื่อพระราชทานความสุขให้แก่ประชาชน โดยปฏิบัติหน้าที่บริหารการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวทั้งสองครั้งที่ผ่านมา ด้วยความวิริยะอุตสาหะและทุ่มเทในการกำหนดรูปแบบดำเนินการ และกำกับดูแลให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ เป็นที่นิยมชมชอบของมหาชนเป็นอันมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว ซึ่งงานดังกล่าวที่จัดขึ้นยังได้แสดงให้เห็นถึงความสวยงามในรากเหง้าของศิลปะ และวัฒนธรรมอันดีงามที่แม้จะผ่านกาลเวลาไป แต่หากความสวยงามไม่จางลง รวมทั้งยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าในพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านสมาคมแม่บ้านเหล่าทัพ และร้านผลิตภัณฑ์พื้นบ้านต่างๆ ให้แก่ผู้ที่ร่วมงาน กระจายรายได้ให้ถึงมือผู้ผลิตสินค้า โดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง ส่งเสริมการค้า การขายผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน ในราคาที่สามารถจับต้องได้ สร้างรายได้แก่ชาวบ้าน หรือกลุ่มที่นำผลิตภัณฑ์มาออกร้านภายในงานเป็นจำนวนมาก เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ และเป็นการเปิดพื้นที่การจำหน่ายให้แก่ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านต่างๆ มีการแสดงทางวัฒนธรรมของภูมิภาคต่างๆ ภายในงานสร้างความตื่นตาตื่นใจ รวมทั้งสร้างความสุขให้แก่ผู้เข้าร่วมงานทุกคน ตลอดจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณภาพและข่าว จากเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีค่ะ